นี้เรียกว่าเครื่องวัดไขมันหรือคาลิปเปอร์ครับ มีหน่วยวัดเป็นมิล จุดที่เราวัดจะมีอยู่ สาม จุดด้วยกันก็คือหน้าอกข้างที่เราถนัด แล้วก็รอบสะดือ แล้วก็หน้าขานะครับ มีหน่วยเป็นมิลลิเมตร เราดึงหนังขึ้นมานะครับ โดยสันนิษฐานว่าใต้หนังเรานะมันจะมีไขมันสะสมอยู่ เป็นชั้นไขมันใต้ผิวหนังหรือ subcutaneous fat เนี่ยนะครับ เราจะวัดอยู่ สาม จุด หน้าอกผมได้วัดได้ แปด เนี่ย รอบสะดือผมวัดได้ ยี่สิบหก มิลนะครับ พุ่งมาน้อยเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็มาวัดหน้าขาเนี่ยผมวัดได้ แปด มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเราวัด สาม จุดนี้เราก็จะจำไว้นะครับ จำไว้ว่ากี่มิลกี่มิล แล้วเราก็จะไปเข้า Google พิมพ์คำว่า สาม ไซส์หรือ three size skinfold นะครับ ของแจ็คสันเนี่ยครับ เราก็จะมากรอกเพศนะครับ กรอกอายุ แล้วก็น้ำหนักเป็นปอนด์นะครับ ผมน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์หรือราวหกสิบเจ็ด หกสิบแปด นะครับ แล้วมันก็จะคำนวณให้ ผมมีเปอร์เซ็นต์ body fat อยู่ สิบห้า นะครับ จัดอยู่ในกลุ่ม excellent นะครับ ก็คือ ก็คือมีกลุ่มที่ไขมันต่ำ ประมาณ สิบห้า เนี่ยผู้ชายเราจะเห็น six pack แล้วนะครับ เนี่ยก็คือเราจะเห็นก้อน six pack แล้ว ดังนั้นผมจึงไม่สนใจว่าน้ำหนักผมเท่าไหร่ ผมสนใจว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันใต้ผิวหนังผมอะมันน้อยไหม ถ้ามันน้อยนี่มันจะทำให้เราแข็งแรงขึ้น ไม่มีไขมันที่สะสมหรือไปเบียดกล้ามเนื้อให้เราลีบ เราจะเล่นกีฬาได้สนุกสนานมากขึ้นนะครับ
เธอเป็นดอกฟ้า รู้ไหมว่าเราเป็นดังทาสเทวี แม้นไม่มีปราณีทาสนี้คงระทมอยู่ร่ำไป รอฉันรอด้วยใจวิงวอนขอบังอ่อนเมตตารับฝากใจ เพียงยิ้มสักนิดหรือไทยฉันคงพองเรื่อยไป ด้วยธุลีเมตตาของเธอ